ประกัน CI Super Protect จาก Ocean Life ไทยสมุทร
ยาเทียบผีเฟ้งโต้จิน นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยเวชพงศ์โอสถ
ถ้าพูดถึงเวทีการประกวดสาวประเภท 2 นะคะ ที่ขึ้นชื่อว่าหินมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นการประกวดคำถามที่โอ้โหสลับซับซ้อนจริง ๆ นะคะ แต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 ในปีนี้เนี่ยก็เลยต้องทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในการประกวดไปนะคะสำหรับ Miss ACDC นั่นเองวันนี้ก็ได้เกียรติต้อนรับทั้ง Miss ACDC 2008 นะคะ สวัสดีค่ะแล้วก็ตัวแทนของ Miss Thai ACDC 2020 ด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
คือจอยก็อยากจะ แนะนำชื่อนะคะทุกท่านแต่ว่าด้วยความว่ากลัวว่าจะอ่านผิดแล้วเดี๋ยวมันจะแบบไปไกลก็เลยจะแนะนำ
ค่ะ
ค่ะ
ให้ทุกท่านแนะนำชื่อตำแหน่งอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
ค่ะได้ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวถวายบัวณกลางบึงค่ะมิส ACDC ปี 2008 ค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ แอนนานะคะ เคยเป็นรองอันดับหนึ่ง Miss ACDC ปี 2012 ขอสละตำแหน่งเพื่อจะกลับมาทวงบัลลังก์เพื่อจะได้มงกุฎแรกของตัวเองค่ะ
สวัสดีค่ะ หญิงนาฏค่ะ นาฏอนงบรรจง Miss Thai ACDC สิงห์บุรีค่ะ
นี่ก็คือทั้ง3ท่านเรียบร้อย
อืม ค่ะ
อันนี้ก็คือเหมือนเป็นตัวแทนใช่ไหมคะ
ค่ะ
รุ่นพี่
และนี่คือรุ่นพี่อันนี้คือผู้
ค่ะ
ค่ะ
เข้าประกวดใหม่แต่คุณแอนนาก็เคยประกวดมาแล้ว
ค่ะ เคยแล
เคย
เดี๋ยวจะ
้ว
ค่ะ
มาแอบถามว่าทำไมถึงกลับมาประกวดอีกแต่ว่าเผื่อใครยังไม่รู้ค่ะ
ค่ะ
รบกวนคุณพี่อธิบายนิดนึงว่าเวทีการประกวด Miss ACDC เนี่ยคือจัดขึ้นมาเรามีจุดประสงค์ใช่ไหมคะจุดประสงค์ในการประกวดเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะคือจริงๆมันเป็นเวทีประกวดการกุศลนะครับเพราะเพื่อหารายได้ให้กับมูลนิธิต่างๆในแต่ละปีที่ผ่านๆมาก็ให้
ค่ะ อืม ค่ะ
มูลนิธิที่แตกต่างกันออกไปแล้วก็เป็นงานรื่นเริงการกุศลนะใช้คำว่างานรื่นเริงการกุศลแล้วก็เป็นการจัดล้อเลียนเวทีการประกวด
อืม ค่ะ
นะคะ ในจริงๆในทุกๆปีเนี่ยเราล้อเลียนการประกวดเวทีระดับโลกแต่ปีนี้เนื่องจากว่าเกิดสถานการณ์โควิด
อืม ค่ะ
ไม่สามารถ สาวงามจากต่างประเทศนะฮะไม่สามารถที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยได้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
สาวงามในประเทศไทยเราก็เลยคัดหาตัวแทนของคนไทยเพื่อที่จะไปประกวด
อืม
Miss ACDC ปีหน้าซึ่งก็ประกวดประเทศไทยนี่แหละ เพราะฉะนั้นก็คือสรุปง่ายๆเป็นเวทีรื่นเริงการกุศลค่ะ
ก็คือเป็นการประกวดล้อเลียนเวทีการประกวดใหญ่ๆนั่นเองแต่
ใช
ใช่ค่ะ
ว่าเราก็จัด่ขึ้นเพื่อเป็นการกุศลด้วยแล้วก็จะมา
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
สนุกสนานร่วมกันด้วยนะคะครั้งที่ผ่านมาที่เราได้เคยชมผู้เข้าประกวดเนี่ยนะคะสมมุติตัวเองเป็นนางงามที่มาจากต่างประเทศแต่ว่า
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
ทางคุณพี่ถวายบัวเนี่ยก็คือเป็นตัวแทนประเทศไทย
ตัวแทนประเทศไทยเมื่อปี 2008
ได้ไหมคะแต่ว่าปีนี้อย่างที่บอกว่ามีการปรับเปลี่ยนแต่ว่าก็เลยกลายเป็น
ปรับเปลี่ยนค่ะ อืม
เป็น Miss Thai ACDC ก็คือเป็น
ใช่
ใช่
ตัวแทน
คน
ค่ะ
ประจำจังหวัด
ตัวแทน จังหวัดใช
อ๋อ่อ่ะแล้วจังหวัดอันนี้เป็นจังหวัดที่
ใช่ค่ะ
อุปโลก
อ๋อ
เลือก
อ๋อไม่ค่ะก็
<laughs> ไม่
มันยังไงคะอันนี้นี่เขาพังงาเขา
คือ เรา
อ๋อเป็น
จะยังไง
ทุกคนมีสายเลือดคนไทยอยู่ในนั้นอยู่แล้วดังนั้นเราสามารถเป็นคนได้ทั้ง77จังหวัด
คนพังงา อืม
อ๋
เอาได้หมด
แล้วก็ตัวนาเองเนี่ยคือมีน้องวีนาน้องอแมน
อ
อืม
อ่า
ด้าน้องพรฟ้าเป็นไอดอลในเรื่องของการถ้าไม่มงจงลงมาใหม่เรื่อยๆ
อ๋อ แบบสละตำแหน่งไปเรื่อยๆจนกว่ามงจะลงเรา
เออ
ถูกต้องค่ะถ้าปีนี้ไม่ได้ม
เออเออ
อ๋อ
งก็จะมาใหม่อีกปีหน้าค่ะ
เห็นไหมอืม
อะไรอีกท่านหนึ่งค่ะ
ก็เลือกจังหวัดสิงห์บุรีค่ะจริงๆก็ไม่ได้ตรง
อันนี้คือไม่ใช่จังหวัด ไม่ตรงก็คือตีต่างมาอยากเลือกที่นี่เพราะอะไรคะ
กับพื้นเพ ใช่ใช่เพราะว่า เอาจริงๆก็คือพื้นเพเป็นคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแต่ว่าตอนที่รับสมัครลงไม่ทัน
อ่า อ๋อ
มีคนจองอยุธยาไปแล้ว
อ๋อ อ๋อเต็มแล้ว
ใช่ก็เลยเลือกจังหวัดที่ใกล้ๆจะได้แบบคุ้นชินกับวัฒนธรรมอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
อื
เพราะเราก็ต้อง represent แบบว่าพูด
ม
ค่ะ
ถึงจังหวัดที่เราลงประกวดด้วย
ใช่ใช่ใช่ต้อง
อย่างคุณแอนดาอย่างที่บอกกันไปเมื่อกี้ว่าเคยลงประกวดมาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะตอนนั้นก็แพ้ให้กับคำถามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพราะว่าเราเองเนี่ยคือไม่ได้มีโอกาสบวชชีพราหมณ์แล้วก็ศึกษาด้านธรรมะน้อย
พักจากนี้ไปพี่เห็นอยู่แล้ว
ทำให้เราเนี่ย
เออ
ว่า2-3 อาทิตย์ที่แล้วแอนนาไป ไหนไปบวชชี
รอบนี้บอกได้เลยนะคะว่าถ้าคำถามเกี่ยวกับด้านธรรมะหรือว่า3สิ่งมหัศจรรย์4สิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้ก็จะตอบได้
อ่า ไม่แพ้แน่นอน
เออ
ก็คิดว่าบรรลุโสดาบันขั้นต้นมาแล้วค่ะ
อันนี้คือตามที่ทางทีมงานเราเตรียมคำถามมาเลยว่าคือจริงๆแล้วคุณแอนนาเนี่ยอยากจะมาแก้มืออ๋อคราวที่แล้ว
เออ อืมใช่
ใช่
คือพลาด
ใช่
ค่ะ
ไปเรื่องคำถามก็เลย
ใช่ได้รอง
ใช่
อ๋อ
หนึ่งหัวใจนางรอง
จริงๆปีนั้นเราเต็งมงนะคะแล้ว
อ๋อ
ใช่
ก็เราก็คือเตรียมท่าผมเอยทรงผมชุดราตรีเราเตรียมมาเพื่อการรับ
มั่นใจมากเลย
อ๋อแต่ว่าไม่ได้
มงกุฎ แต่มันเป็นเรื่องของดวง
อ่าดวงเหรอไม่ไม่ใช่สติปัญญาไม่ใช่ดวงเนี่ยเดี๋ยวพูดอย่างนี้เม่นเสียใจ
อ๋อดวงอ่ะปีนี้
สวย 50ดวง50
ตาย โอ้
โอเคแล้วคุณหญิงนาฏนะคะได้ค่ะว่าครั้งแรกเลยเป็นการประกวดลงประกวดทำไมถึง
ค่ะ ปีนี้เป็นปีแรก
เลือกที่จะมาประกวดเวทีนี้คะ
หนึ่งเลยคือเพื่อนหลอกว่าเพื่อนจะลงค่ะ
เอาเหรอโดนหลอกเหรอฮะอ๋อ
อ๋อโดนหลอกว่าเพื่อนจะลงด้วยเป็นเพื่อน
ค่ะ
ใช่แล้วพอปรากฏว่าพอเราสมัครเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าเพื่อนไม่ลง
อ
เออ
เพื่อนเลือกที่จะเป็นทีม support เรา
ืม เราก็เลยแบบว่าเต็มที่เลยแต่ได้ข่าวว่ามีความสามารถพิเศษ
ถูกต้อง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเวทีเนี้ยเป็นเวทีการกุศล
อ่า
มันก็เป็นโอกาสที่เราจะได้ทำบุญกัน
ใช่ค่ะ
อืม
ก็เลยเลือกที่จะลงค่ะ
คุณหญิงนาฏมีความสามารถพิเศษด้วยใช่ไหมคะได้ข่าวว่าร้องเพลงอาชัยเมืองสิงห์ได้
อ๋อ
ร้องให้ฟังนิดนึง
อ๋อ เอาเริ่มเลยค่ะ
จะโดนลิขสิทธิ์ไหมคะ
ไม่โดนค่ะ
ร้องเลยร้องเลย
มามาสิ มาเป็นแฟนพี่เถิดมา แม่
เอาพอก่อนนะคะโอ้
มา
เออ
เพราะมากเดี๋ยวเราโดนลิขสิทธิ์ไม่ใช่อะไรนะคะ
เกิน8 วิไหมคะ
ค่ะ
อีกหนึ่งความสนุกของการประกวด Miss ACDC เนี่ยก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องของคำถาม
ค่ะ
ที่มัน ยากเหลือเกินคือมันสลับซับซ้อนมันซ่อนเงื่อนมั่นแบบโหดหินมากวันนี้จอยก็เลยจะเป็นตัวแทนนะคะลองถาม
ใช ใช่ โอ้จะมีคำถาม
อ๋อ
คำถาม
โอ้ยแรงมากเลย
ทั้งคุณแอนนาและคุณหญิงนาฏนะคะ
เออถามสองคนนี้ละกันฉัน
คนละหนึ่ง
ค่ะ
รอด
ข้อ
เออ
พร้อมไหมคะ เริ่มที่คุณแอนนาก่อนนะคะ
ค่ะ
คำถามคือท่ามกลางวิกฤตการณ์ช่วงเวลาแห่งความตึงเครียดด้วยอำนาจผูกมัดของยางรัดถุงแกงคุณเห็นด้วยหรือจะผันแปรเปลี่ยนตามหลักมูลคะเพื่อปฏิวัติแบบแผนวัฒนธรรมโบราณนี้ตอบค่ะ
ส่วนตัวต่อต้านการปฏิวัติมาโดยตลอดดังนั้นนะฮะหนังยางที่ตึงเกินไปควรจะถอดออกมาแล้วมาดูว่าหนังยางอันนี้ควรจะมัดอีกกี่รอบคิดว่าควรจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มาดูกันอีกครั้งค่ะว่ายางถุงแกงนั้นสำคัญแค่ไหนแล้วควรจะมัดกี่รอบค่ะ
คือจะบอกว่าที่ถามไปเนี่ยตัวเองยังไม่เข้าใจคำถามเลยค่ะ
พี่ยังงงเลยพี่ยังงงเลยว่าเอ๊ะคำถามนี้
นี่ตอบได้ยังไงเก่งมาก
เออเออเออ
มาที่คุณหญิงนาฏกันบ้างคำถามคุณหญิงนาฏก็คือ
ค่ะ
คุณจะยึดหลักการใดเพื่อทลายกำแพงความเชื่ออันหาฤโหดที่ฝังรากอย่างลึกคิดว่าตัวเองเป็นคนสวยตอบค่ะ
คำถามยากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เนื่องจากดิฉันเป็นชาวจังหวัดสิงห์บุรีนะคะก็ขอน้อมนำคำสอนของพระอาจารย์ธรรมโชติค่ะ
ค่ะ
ก็คือเป็นหลักสืบทอดของพระพุทธศาสนาดิฉันก็จะใช้หลักการของพระพุทธศาสนาที่มีชื่อว่า กาลามสูตรละกันค่ะ <laughs> นะคะก็คือพระพุทธองค์เนี่ยทรงสอนว่าให้เชื่อตามหลักความเป็นจริง
อืม
นะคะใช้สติปัญญาของตัวเองอย่าเชื่อตามที่ใครบอกเหมือนถ้าเราคิดว่าเราสวยเราก็ต้องเชื่อว่าเราสวย
อ๋อ
อ๋อ
แล้วสาวงามทุกคนนะคะ Miss Thai ACDC 2020 จะสวยแค่ไหนไปชมกันได้ 19 ธันวาคมนี้
โอ้
เอามงไปแล้วว่า
ขายมงลง
ดูสิ
ได้รองหนึ่งอีกแล้ว
แล้วว่า
ได้ลองหนึ่งแล้วเหรอ
ไม่ยอมนะ
นี่ประกวด2คนนี่เดี๋ยวต้องให้คุณผู้ชมทางบ้านตัดสินว่าตอนนี้ใครจะมงแต่ถ้าเกิดว่า
เออ
ค่ะ
อยากจะไปเชียร์ล่ะคะสำหรับการประกวด
ค่ะ
Miss Thai ACDC 2020 สามารถชมได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ ช่องทางนี้ก็คือต้องซื้อบัตรนะคะ
ค่ะ
เราบัตรตอนนี้เราเหลือแค่30ใบเท่านั้น ราคาที่นั่งละ 1,500 บาททุกที่นั่งเลยนะคะ
ค่ะ
inbox ไปที่แฟนเพจ Miss ACDC Live นะคะก็ไปทักใน inbox แล้วก็บอกว่าจะซื้อบัตรเพราะว่าบัตรเหลือน้อยมากแล้วเหลือ
ตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วต้องรีบกันหน่อยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่างานนี้เป็นงานการกุศลด้วยนะคะ
30 ใบ ค่ะ ใช่เราจัดที่โรงละครมิลินนะคะอยู่ตรง RCA
RCA นะคะแล้วก็รอบ
ค่ะค่ะ
final ก็คือวันที่ 19 ธันวาคมนี้ยังมีเวลาในการซื้อบัตรอยู่แต่ว่าเหลือน้อยแล้วยังไงใครที่เป็นแฟนๆของ
19 ธันวาคมค่ะ ใช่มีเวลาอยู่เหลือน้อยมาก
Miss ACDC ก็อย่าลืมไปหาซื้อบัตรกันได้แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกว่าเป็นการกุศลด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณทั้ง3ท่านมากๆเลยนะคะสนุกสนานมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณรายการด้วยค่ะ
แล้ววันนี้เราทั้ง4คนลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชมสวัสดีค่
สวัสดี
สวัส
ะ
ค่ะ
ดีค่ะ
บอกมือหน่อยค่ะทุกคน